สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับน้องลีโออธิปและท่านผู้ชมทุกทุกท่าน พบกับกางปีกบินช่วงศิลปินคนดังบันเทิงอีกแล้วครับ กับการอัปเดตความเคลื่อนไหวของหนุ่มน้อยเสียงหวานนักสู้หัวใจแกร่งน้องลีโออธิปให้กับทุกทุกท่านได้รับทราบสำหรับคลิปนี้แม่ๆที่จะไปส่งกำลังใจให้หนุ่มน้อยเสียงหวานเตรียมสตาร์ทเครื่องไว้ได้เลยนะครับ เพราะวันนี้ที่รอคอยมาถึงแล้วนะครับกำลังใจสำคัญเสมอน้องลีโอมีคิวขึ้นเวทีในงานประจำปีและยกยอดฉัตรพระมหาธาตุเจดีย์ณวัดเขาดิน ตำบลเขาดิน อำเภอบางปะกง จังหวัดฉะเชิงเทราเวลาขึ้นเวที ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีงานนี้มาพร้อมกับพี่ฟอร์มนะครับ น่าจะเป็นการมาคู่กันอย่างเป็นทางการครั้งแรก เอฟ ซี แฟนคลับในทุกๆพื้นที่อย่างที่บอกกำลังใจสำคัญเสมอไปให้กำลังใจน้องลีโอน้องฟอร์มกันเยอะๆนะครับในส่วนเพจของน้องลีโอตอนนี้มีความเคลื่อนไหวแล้วนะครับ มีแชร์โพสต์คอนเสิร์ตแรกของพี่ๆ อาร์ เอส เอฟ Ryan Sun Form เป็นการเคลื่อนไหวครั้งแรกหลังจากที่เพจมีปัญหานะครับ น่ารักเลยทีเดียว และนี่ก็คือการอัปเดตความเคลื่อนไหวและคิวงานที่น้องลีโอจะไปขึ้นเวทีล่าสุดในวันที่ สี่ เมษายนนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบการอัปเดตข้อมูลข่าวสารความเคลื่อนไหวที่เกี่ยวข้องกับน้องลีโออธิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไป ขอขอบคุณข้อมูลจากน้องลีโออธิปแม่เพนและขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับกางปีกบินด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ